มาที่เรื่องของแรงงานกันบ้างค่ะ กระทรวงแรงงานเนี่ยเขาเปิดเผย ถึงกระแสตอบรับการเข้าฝึกอบรมผ่านระบบ DSD Online Training ยอดผู้เข้าผ่านฝึกเดี๋ยวนะยอดผู้ผ่านฝึกเนี่ยทะลุเข้าไปถึง 30,000 คนแล้วนะคะ แสดงว่า
โอ้โฮ
มี
คนสนใจเยอะ
แรงงานใช่
อืม
มีคนที่สนใจแล้วก็จะมีแรงงานเข้าสู่ระบบที่มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
นะถึง 30,000 คนด้วยกัน เดี๋ยวเขาจะเพิ่มหลักสูตรต่อยอดอาชีพเพิ่มรายได้ต่อไป โดยทางอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ นางสาวบุภาเรืองสุดเนี่ยท่านบอกว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเขาร่วมกับเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงสถาบันการศึกษาในการจัดหลักสูตรนะคะให้เหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็ความต้องการของแรงงานค่ะ จัดหลักสูตรการฝึกอบรมแบบออนไลน์นะคะ ผ่านเว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่ www.dsd.go.th ค่ะ D-Doc เนี่ยนะคะ S สิงคโปร์เนี่ยนะ
อืม
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง www.dsd.go.th ค่ะ ที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็เมื่อสอบผ่านก็จะได้รับวุฒิบัตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำวุฒิบัตรเนี้ย ไปประกอบการสมัครงาน ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ มียอดชมหลักสูตรต่างๆ กว่าแสนคน แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 30,000 คนด้วยกัน หลักสูตรยอดนิยม 5 อันดับนะคะ 1 คือ เกี่ยวกับหลักสูตรเทคนิคการพัฒนา Microsoft Word นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ Microsoft Word พวก Word Excel ต่างๆนะ
อืม Excel ค่ะ
แล้วก็อันดับ2เนี่ยก็คือหลักสูตรในการเพิ่มประสิทธิภาพผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบ Google Application นะคะ
อืม
อันดับ 3 คือหลักสูตรพัฒนาในการใช้โปรแกรม Excel อันดับ3เนี่ย Excel นะคะได้รับความนิยม อันดับ 1 คือ Word นะ
ค่ะ
อันดับ4นะคะคือหลักสูตรเป็น Basic Cyber Security ค่ะ ก็คือเกี่ยวกับการป้องกันไวรัสต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็อันดับ 5 หลักสูตร Excel Intermediate นะคะ แสดงให้เห็นว่าแรงงานเนี่ยให้ความสนใจในการ เพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองนะคะ คือหลักสูตรหลายอย่างเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเขาก็เลย
ค่ะ อืม
เรียกว่าอบรมออนไลน์ไปเลยนะเพื่อที่จะปรับตัวของแรงงานกลุ่มใหม่ๆด้วยนะคะ
อา
หลังจากที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีใบประกาศเป็นวุฒิบัตรให้
อืม
สามารถนำไปยื่นประกอบการสมัครงานต่างๆได้
ค่ะ
ผู้ที่สนใจนะคะ ยังมีโครงการอื่นๆ รอให้ท่านเข้าไปฝึกด้วยนะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dsd.go.th นะคะ เลือกเมนู DSD Online Training ค่ะ แล้วก็อาจจะโทรไปปรึกษาก็ได้นะ
อืม
1564 ขออภัย
ค่ะ
1506 กด 4 ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งของกระทรวงแรงงานนะคะ
ค่ะ
1506 แล้วกด 4 ค่ะ